วันนี้ท้องฟ้ามืดมนค่ะทุกคน รอให้แจ่มใสก็ยังไม่แจ่มค่ะ มีเสียงฟ้าร้องอยู่เรื่อยๆนะคะ พร้อมที่จะตกตลอดเวลา แต่ก็ไม่เป็นไร ทำให้บรรยากาศเย็นขึ้น ก็โอเคค่ะ ขับรถไปก็พอได้อยู่ ไม่ลำบากมาก ไม่ติด ไปได้เรื่อยๆค่ะ รถไม่ติด ชีวิตของคนเมืองนะคะ จะไปไหนมาไหนก็ต้องกำหนดอะไรไม่ได้เลยว่ารถจะติดตอนไหน ไปกันค่ะ ท้องฟ้าก็ไม่ได้แจ่มใสนะคะวันนี้ ดูครึ้มๆนะคะทุกคน ดูสับสนวุ่นวายนิดนึงเนาะ <laughs> แต่ก็ชินแล้วนะคะทุกคน ชินแล้ว ฝนตกแล้วก็หยุด หยุดแล้วก็ตกอยู่ประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ น้ำในลำคลองลำเขื่อนก็เหมือนจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องเฝ้าระวัง ช่วงหลังจากสงกรานต์มาแล้ว ฝนตกนี่น้ำมักจะเอ่อนะคะเพื่อนๆ ก็อยู่แบบไม่ประมาทนะคะ แล้วก็คอยดูว่าถ้าเกิดน้ำขึ้นสูง แล้วก็เก็บของอะไรที่อยู่กับพื้น เก็บขึ้นที่สูงนิดนึง เก็บภาพความวุ่นวายมาฝากค่ะ นี่ก็ทางเข้าบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม